วันนี้เชฟจะปามาทำกับข้าวนะครับ วันนี้เนาะ เอ้ย แก๋งหยังเนาะวันนี้ ผัดเผ็ด โอ้ บ่ใจ้ กึ๊ดเมนูบ่ออก <laughs> แก๋งไก่ ใส่ดอกแกเนาะ ดอกแค ดอกแก หรือว่าดอกขาวๆ หั้นเนาะ ถ้าบ่หันภาพเนาะ นี่ครับ ตี้ไหนบ่แก๋ง ตี้นี่จะแก๋ง บ่มีหยัง ใส่ต๋ามสูตร สูตรจะใส่จะใดก็บ่เป๋นหยัง ต๋ามใจ๋ฉัน บ่ใจ้กะนั้นนะ ซี่โครงไก่ โครงไก่เนาะ แก๋งโครงไก่ใส่ดอกแก ปรุงรสต๋ามใจ๋ชอบ กิ๋นไปฮะ บ่แกว่น ใส่ไปแล้วปากนึ่ง เอาหื้อมันสุกก็ปอเนาะ มีฮะ มีรสดี มีชูรส เกลือ น้ำปลา มีซอส ใส่ไปเลย ของเครื่องใช้ในครัวเรือนของเราต้องมีอยู่แล้วนะครับ มีอยู่แล้วใส่ไปเลยครับ ต๋ามใจ๋สั่ง ถ้าคุณจะแก๋งก็ต๋ามใจ๋คุณเนาะ สูตรใผก็สูตรใผสิ สูตรใผสูตรมัน <laughs> บ้าไปกิ๋นคนเดียว เนี่ยคนเดียว มันก็ต้องอิ่มคนเดียวเนาะ จะฮ้องใผมากิ๋น อันเนี้ยไป เนี้ยไป จะไปจ่ม บ่จ่มหรอก บอกหื้อบ่ได้ เอิงเอย แต่ละวันเนาะ ความตุ๊กข์ ความยาก ความอด ความอยาก ความหิว มันก็อยู่ตี้ก๋านกิ๋นทั้งนั้น ถ้ามีอยู่มีกิ๋นเหีย บ่ไปไหนแล้ว นอนมุดมุ้งนอนเหียก็ปอ แม่นก่อ เพราะว่าความอยากความหิวนะ ทุกวันนี้ก็ตุ๊กข์ก็เพราะหิว มีความสุขก็เพราะว่าอิ่มแล้ว กิ๋นหลับกิ๋นนอนก็พักผ่อน พอต๋อนเจ๊ามาแหมก็ หิวแหมแล้ว หิวแหมแล้ว โอ้ ก็หิวอะ วันนึ่งกิ๋นสามคาบเนาะ ตกดึกมาแหม ต้องหิวแหมมี หิวแหมก็ลุกมากิ๋นแหม โอ๊ย หิวก็ต้องกิ๋นแหละ คนเฮาเนาะ อันนี้ก็พอกับใหญ่อยู่นะ ถ้าอี้บ่ได้หมกกะหงสีนี่ กิ๋นแล้วกิ๋นแหม กิ๋นแล้วกิ๋นแหม กิ๋นตะละ ก็บ่สุดบ่จบบ่เสี้ยง กิ๋นแล้วกิ๋นแหม กิ๋นข้ามวันข้ามคืน หลับตื่นขึ้นมาก็หิว โอ๊ย ยากเนาะมนุษย์เนาะ มนุษย์นี่ต๋ามใจ๋ยากตี้สุด จ๋างก็ใส่น้ำป๋า เก็มก็บอกว่าเก็ม ยากตี้สุดก็คือมนุษย์ ยากตี้สุดคือมนุษย์ หวานก็ว่าหวาน ขมก็ว่าขม บ่ขมก็ใส่ดี โอ้ หลายอย่าง เอาใจ๋ยากมากๆ เลย อู้ไปนี่มันก็สุกแล้วแน่ๆ สุกแล้ว จะชวนกั๋นมากิ๋นนะกะ ใผเกยแก๋งบ้าง ใผบ่เกยแก๋งก็ลองแก๋งนะ สูตรนี้ไม่หวง แก๋งซี่โครงไก่ใส่ดอกแก รับรอง อิ่มต๊องแน่นอน